สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดงมี2โฉนด รวมแล้ว 7 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา ขายไร่ละ 950,000 บาท เป็นที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ เป็นที่นาทั้งแปลงด้านหลังที่มองเห็นวิวเขาสวยงามครับ ราคาที่ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 85 กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 14 กิโล ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ทางปราจีนบุรี 18 กิโล ห่างจากน้ำตกวังม่วงประมาณ 12 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง 13 กิโลครับ วนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยาง รถสวนทางก็ได้ เข้าออกได้2ทางนะครับผมอยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวครับ ไฟฟ้าและประปาอยู่ตรงหน้าแปลงครับ ด้านหน้าครับผมติดถนนลาดยางครับผมหน้ากว้าง 30 เมตร ด้านหลังครับผม ตรงกว้าง 80 เมตร ตรงนี้มุมฝั่งซ้ายความยาว 120 เมตร มุมฝั่งขวาครับผมติดกับบ้านคนความยาวประมาณ 130 เมตรนะครับที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยครับ เป็นที่นาทั้งแปลง ด้านหลังมองเห็นวิวเขาสวยงามมากเลยครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณวิวเขาสวยนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่มากเลยครับ หรือทำจัดสรรขายที่ดินแปลงนี้มีราคานะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางไปมาสะดวก อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านกาแฟหากินของง่ายครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงไปที่ท้องนาครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าครับผมคือด้านหน้าครับ ตรงนี้คือมุมฝั่งขวาจะมีเพื่อนบ้านฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายก็คือนี่ฝั่งซ้ายครับข้างเคียงก็จะเป็นที่นา แล้วก็ติดสวนเพื่อนข้างเคียง ด้านหลังก็จะเป็นที่นาครับผม แล้วก็มีเพื่อนข้างเคียงอยู่ด้านหลังครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ครับเบอร์โทรของผม 0618822149 ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ